พิมพ์เล็กชิดๆกันเลยพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก อ่ะไป C พิมพ์ใหญ่ C พิมพ์เล็ก
D
D พิมพ์ใหญ่ D พิมพ์เล็ก อ่ะต่อไปเว้นวรรค E พิมพ์ใหญ่ E พิมพ์เล็ก
E
E พิมพ์เล็ก ต่อไปตัวอะไรต่อ
F
อ่ะ F ก็ให้ตรงกับตัว A พิมพ์ใหญ่ F พิมพ์เล็ก ไปตัวอะไร G ใช่ไหม
F G เราทีเราก็ลง
เนี่ยแล้วก็ทำ
นี่เราทีเราก็จะทำ
ใช่หางก็จะอยู่ข้างล่าง เราก็ทำหัวเป็นตัว A ก่อน ใช่อย่างนั้นแหละลูกแล้วหางก็จะไปอยู่ข้างล่างใช่ต่อไป H
H H
ให้ตรงกับตัว C พิมพ์เล็ก เนี่ยต่อไป I
I
ให้ตรงกับตัว D นะ พิมพ์ใหญ่ก่อน พิมพ์เล็ก J J ก็ต้องโค้งไปทางข้างหน้าหรือข้างหลังข้างหน้านะคะ
นะ
อ่า อ่ะทีนี้พอ J พิมพ์เล็กเราก็โค้งไปข้างล่างเข้าใจไหมคะเพราะเขามีหางหางเขาจะอยู่ข้างล่าง ใช่ นั่นแหละค่ะ
ก็จุด
ใช่ อ่ะขึ้นบรรทัดใหม่ I
J K
อ่ะ K พิมพ์ใหญ่
K
ให้ตรงกับตัว
ใช่ไหม
F
K
K พิมพ์ใหญ่
ขึ้น
ขึ้นแล้วก็ลงเฉียงขึ้นเฉียงลงอ่ะ อ่ะ ทีนี้จะไป K พิมพ์เล็ก K พิมพ์เล็กเขาจะหางยาวใช่ไหมคะ ต้องเผาเขียนไม่เขียนคู่กันแล้วหรออ่ะไม่เป็นไรเขียนไปแล้วก็เขียน อ่า ใช่ มันจะแตกต่างกันนะคะ
ครับ
ต่อไปตัวอะไร I J K L อ่ะ
L
L
L
จริง L ต้องผ่าต้องตรงกับตัว G นะ อ่ะ L พิมพ์ใหญ่ให้มันตรงกับตัว G พิมพ์ใหญ่ อ่ะ
มาตรงนี้
ประมาณนั้นแหละได้อ่ะ L พิมพ์ใหญ่ อ่ะ L พิมพ์เล็ก อ่า M
M
ขึ้น
ขึ้นกับ
อ่า M พิมพ์เล็ก
M ในลงก่อน
อ่า ลง อืมแล้วก็ทับมานะ
ขึ้น
ห้ามให้มันมีช่องนะ โอเค เก่งมากค่ะ N
M
N พิมพ์เล็ก O เขียนตัว O อีกตัวนึง จะได้ไม่เปลืองบรรทัดนะ O พิมพ์เล็ก มันก็จะเหมือนกันใช่ไหมคะ ต่อไปตัว P
แต่แค่ตัวเล็กกับตัวใหญ่
อ่ะ P พิมพ์ใหญ่ให้ตรงกับตัว K นะ
P ใช่ไหม
อ่า P พิมพ์ใหญ่ ให้สุดบรรทัดด้วย ลากเขาไปให้สุดบรรทัดหางเนี่ย อ่ะ ทีนี้พอ P พิมพ์เล็กต้องผ่าต้องหางลงข้างล่าง เข้าใจไหมคะ อ่า หัวอยู่ข้างบน ใช่ อ่ะ P Q ปะ
Q
อ่ะ Q พิมพ์ใหญ่ก่อน ให้ตรงกับตัว L สิลูก น้องผ่าต้องออกกับตัว L ให้สุดบรรทัดด้วย ทำไมไม่สุดบรรทัดเลย อ่ะ Q พิมพ์เล็ก ทีนี้เวลาเราผ่าเขียน Q พิมพ์เล็กอ่ะ หางเขาต้องยาวไปข้างล่างนะคะ เข้าใจปะ อ่ะ อ่ะ P Q อะไรต่อ R ไหม M N O P Q R อ่ะ R พิมพ์ใหญ่ก่อน R พิมพ์เล็ก
ไม่ได้
อ่า เวลาต้องทับรอยมานะ แล้วค่อยมาบานนะ อ่า S
H
S พิมพ์ใหญ่ S พิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กเหมือนกันไหมครับ โอ้ เขียนตัว S ตัว
เหมือนกันแต่ว่าแต่ว่าแค่ตัวเล็ก
อ่า คนละไซส์นะ อ่ะ ก็ไม่ต้องเล็กเกิน แค่ว่าให้มันแตกต่าง อ่า T อ่ะ T พิมพ์ใหญ่ก่อน T พิมพ์ใหญ่
ใช่
อ่ะ T พิมพ์เล็ก
ไปที่ เล็ก
ใช่ ขีดด้วย ขีดตรงไหน อ่า อ่า U
อยู่
อ่ะ นี่ทบทวนให้ก่อนทำการบ้านนะ อ่ะ U พิมพ์เล็กก็จะแตกต่างจาก U พิมพ์ใหญ่นิดนึง เพราะว่ามันต้องขีดซ้ำลงไปใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปอะไร R S T U V อ่ะ V เลยครับ อ่าพิมพ์เล็ก W W ก็เหมือนตัว
จัง
V สองตัวเลยใช่ไหมคะลูก เพราะฉะนั้นเวลาเขียน W จะต้องเฉียงเหมือนตัว V นะ อ่า ไม่ใช่ขีดตรงนะ อ่า W พิมพ์เล็ก อ่า X Y Z
เอ๊ะ
ขยับขึ้นมา อ่ะ ห่างๆกันนะ อ่ะ
Y
Y ให้พอนะ มันต้องเหลือ Z ด้วยนะ ขยับมาอีก อ่ะ อ่ะ Y พิมพ์ใหญ่ก่อน อ่า Y พิมพ์ใหญ่ โอเค อ่ะ Y พิมพ์เล็ก ทีนี้พอ Y พิมพ์เล็กผ่าต้องขีดแล้วก็หางเขาอยู่ข้างล่างอ่ะ ทำไมมันนอนอย่างนั้นนะ Y พิมพ์เล็ก เอา Y พิมพ์เล็กให้มันตรงๆเลยอืมอ่ะ Z
แฟะที่ตรงนี้
เขียนต่อไปเลยอ่ะ Z พิมพ์เล็กเขียนได้ไหมล่ะ <laughs> โอเค อ่ะนี่เราทบทวนการเขียนตัวลอย A ถึง Z ทั้งพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กนะครับลูก
ชอบนะ
อ่ะเดี๋ยวต้องพาไปทำการบ้าน การบ้านวันนี้คุณครูให้คัดตามรอยประใช่ไหมครับ
ใช่ก็
เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเราจะเขียนตัวลอยได้ แต่การคัดตามรอยประก็ยังสำคัญอยู่นะครับลูก เป็นการฝึกสมาธิเข้าใจไหมครับ ฝึกกล้ามเนื้อมือ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาคัดรอยประต้องตรงรอยประไหม
ป่อง
โอ้ถ้าไม่ตรงแสดงว่าเราเขียนไม่สวยใช่ไหมครับ อ่ะเดี๋ยวไปทำการบ้านกันนะครับ
โอเคค่ะ